ประเทศหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก ที่ซึ่งการล่มสลายทางเศรษฐกิจ ความอดอยาก และความสิ้นหวัง กลายเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ในชีวิตประจำวันของผู้คนนับล้าน นี่คือดินแดนที่แบกรับหนี้สิน ติดอยู่ในวิกฤตอย่างลึกซึ้ง และเกือบถูกลืมเลือนจากวงการท่องเที่ยว เปราะบางมากจนหลายคนลังเลที่จะเอ่ยชื่อมัน นี่คือศรีลังกา ดินแดนที่ถูกทำเครื่องหมายด้วยสงคราม ภัยพิบัติ และประวัติศาสตร์ความไม่เท่าเทียมที่ยาวนาน ศรีลังกาเป็นเกาะเขตร้อนในเอเชียใต้ เป็นที่รู้จักในชื่อ น้ำตาของมหาสมุทรอินเดีย จากรูปร่างที่โดดเด่น แต่ซ่อนบาดแผลที่นักท่องเที่ยวมักไม่รู้ตัวมานานกว่า สี่ร้อย ปี ลัทธิล่าอาณานิคมยุโรปได้ปล้นสะดมและแบ่งแยกเกาะนี้ แม้หลังเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ประเทศก็ยังเผชิญความไม่มั่นคงทางการเมือง รัฐประหาร และวิกฤต ชื่อศรีลังกาแปลว่า หมู่เกาะที่ส่องแสง เริ่มใช้อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง อย่างไรก็ตาม ความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองที่หวังไว้ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรปัจจุบัน อาศัยต่ำกว่าเส้นความยากจน นั่นหมายถึงราว ห้าจุดห้า ล้านคนที่ต้องดิ้นรนเพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐาน ภาคเกษตรกรรมที่จ้างงานคนในชนบทส่วนใหญ่ ยังดำเนินไปโดยปราศจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ และการสนับสนุนจากรัฐบาลที่เพียงพอ ในปี สองพันยี่สิบสอง ศรีลังกากลายเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ที่ประกาศล้มละลายนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง รัฐบาลหมดเงินดอลลาร์สหรัฐอย่างสิ้นเชิง ไม่สามารถนำเข้าค่าน้ำมัน ยา และแม้แต่อาหารหลักได้ ผู้ประท้วงนับพัน บุกทำเนียบรัฐบาล ยึดทำเนียบประธานาธิบดี และประธานาธิบดีต้องหลบหนีด้วยเฮลิคอปเตอร์ ภาพไวรัลของผู้คนว่ายน้ำในสระว่ายน้ำของทำเนียบประธานาธิบดี ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ แต่เป็นสัญญาณการล่มสลายของอำนาจรัฐ ผู้คนล้านคนในศรีลังกาเสียงานในชั่วข้ามคืน ครอบครัวไม่สามารถซื้อของใช้พื้นฐานได้ ไฟฟ้ากลายเป็นสินค้าหรูหราเพราะไฟดับได้นานถึง สิบสาม ชั่วโมงต่อวัน ฝันร้ายทางเศรษฐกิจนี้ เปลี่ยนสวรรค์บนดินให้กลายเป็นการทดสอบการเอาชีวิตรอด ที่คนธรรมดาต้องเลือกระหว่างอาหารหรือยา รัฐบาลล้ม แต่ความโกลาหลยังคงอยู่ เมื่อนักการเมืองหาทางออกจากต่างชาติ คนที่ยากจนที่สุด ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ ถูกทิ้งให้ดิ้นรนด้วยตัวเอง นี่ไม่ใช่แค่วิกฤตเศรษฐกิจ แต่เป็นการล่มสลายทางสังคมที่ยังส่งผลกระทบจนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้มาพูดถึงความประหลาดใจทางวัฒนธรรมที่อาจทำให้คุณอึ้งได้ ในศรีลังกา การส่ายหัวที่หมายถึงไม่ในหลายวัฒนธรรม กลับหมายถึงใช่ นี่ไม่เพียงแต่ทำให้นักท่องเที่ยวสับสน แต่ยังพลิกภาษากายที่ถือว่าเป็นสากล และความแปลกยังไม่หยุดแค่นั้น เมื่อเดินหาที่พัก คุณจะเห็นป้ายเขียนว่า hotel เยอะมาก แต่ส่วนใหญ่เป็นร้านอาหาร คาเฟ่ หรือบาร์ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าทำไมถึงนิยมตั้งชื่อแบบนี้ เมื่อถาม ชาวบ้านยิ้มและบอกว่ามันเท่ดี ดังนั้น ถ้าคุณต้องการที่พักจริง ๆ ต้องถามให้ชัดว่ามีห้อง หรือแค่ขายอาหาร เมื่อนักท่องเที่ยวมาถึงศรีลังกา พวกเขาจะได้รับการต้อนรับด้วยรอยยิ้มอบอุ่นและความเป็นมิตรที่จริงใจ ไม่ใช่แค่ในแหล่งท่องเที่ยวดัง แต่รวมถึงหมู่บ้านสงบและเมืองเล็กๆ ด้วย สวัสดี เพื่อนตัวน้อยของฉัน อย่างเคย ถ้าเรื่องสร้างความประทับใจ อย่าลังเลที่จะแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เป็นการสนับสนุนเรา ถ้าคุณดูผ่านมือถือ ขอให้กดไลค์และกด hype ด้านล่าง ถ้าเป็นครั้งแรกที่เจอกัน อย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ เหมือนในอินเดีย ปัญหาความสะอาดก็เป็นความท้าทายใหญ่ในศรีลังกา เมื่อเดินตามถนน คุณจะเจออาหารหลากหลายทำในแผงลอยง่ายๆ ตั้งแต่ข้าวแกง hoppers ที่ดัง สับปะรดมะพร้าว spicy ไปจนถึงปลาแห้งและอาหารทะเล แต่มาตรฐานความสะอาดมักแทบไม่มี แมลงบินเกาะวัตถุดิบ กระทะเต็มไปด้วยน้ำมันเก่า ขยะกระจายรอบพื้นที่ทำอาหาร การขาดสุขอนามัยพื้นฐานนี้อาจอันตรายมากสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่คุ้นเคย ถึงอย่างนั้น อาหารศรีลังกายังคงมีพลังทางวัฒนธรรมอย่างน่าทึ่งมาก ครอบครัวก็ยังทำอาหารดั้งเดิมอย่างภูมิใจ ใช้ทักษะที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ข้าวแกงยังเป็นหัวใจของทุกจาน hoppers ยังทำอย่างตั้งใจสำหรับอาหารเช้า มักมีไข่ตรงกลาง สับปะรดมะพร้าว spicy เพิ่มรสให้กับอาหารธรรมดาด้วย อาหารข้างทางศรีลังกา คือประจนภัยของลิ้น และบางครั้งก็ของท้องของคุณด้วย คุณกล้าลองเองไหม เขียนในคอมเมนต์ว่าใช่หรือไม่ ในศรีลังกา ผู้คนเดินเท้าเปล่าบนถ่านไฟที่มีอุณหภูมิสูงถึง พันแปดร้อยสามสิบ องศาฟาเรนไฮต์โดยไม่ถูกไฟไหม้ นี่ไม่ใช่เวทมนต์หรือเอฟเฟกต์พิเศษ แต่เป็นของจริงในพิธีเดินบนไฟ วิธีคือ หลังไฟดับและเหลือแต่ถ่านแดงร้อน ผู้เข้าร่วมเดินและเต้นตามจังหวะกลองและเพลงของพระ เมื่อผู้หญิงอยากร่วมต้องถวายไก่ขาวที่เลี้ยงไว้พอดี เจ็ด ปี ความเคร่งครัดนี้แสดงถึงความจริงจังของพิธี พิธีนี้มีต้นกำเนิดจากรัฐทมิฬนาฑูในอินเดีย และแพร่มาถึงศรีลังกาในฐานะการอุทิศตนของฮินดู และรำลึกถึงเจ้าหญิงดราวปดี จากมหากาพย์มหาบารตะ ตามตำนานหลังครอบครัวชนะสงคราม ดราวปดีเดินบนไฟเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ แต่พิธีนี้เข้มข้นยิ่งขึ้นในเทศกาลฮินดู ถวายพระคันธรคามะ ผู้เข้าร่วมแบ่งเป็น สาม ระดับตามความสามารถทนไฟ ระดับแรก ถือหม้อดินร้อน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง องศาด้วยมือเปล่า ถวายให้พระ ถ้ามือไม่ไหม้ถือเป็นคนดี ระดับ สอง วิ่ง กระโดด หรือคลานข้ามทางไฟยาว สามสิบ ฟุต กว้าง สิบ ฟุต ถ้าสำเร็จถือเป็นนักบุญที่เคารพ ระดับ สาม สำหรับผู้ที่เคยเป็นนักบุญปีก่อน เดินเท้าเปล่าบนเหล็กแท่งร้อน สิบสอง ชิ้น กลืนและพ่นไฟ พวกเขาไม่ใช่นักแสดงละครสัตว์ แต่เป็นคนธรรมดาที่ศรัทธาทำให้ทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ลองนึกภาพเงยหน้าขึ้นแล้วเห็นปลาตกจากฟ้าเหมือนฝน นี่เหมือนฉากในหนังแฟนตาซี แต่เกิดขึ้นจริงในศรีลังกา ที่เขตปุตตะลัมทางตะวันตก ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ปลาตกจากฟ้าลงหมู่บ้าน ชาวบ้านได้ยินเสียงดังบนหลังคา คิดว่าเป็นลูกเห็บ แต่กลับเจอปลากระจาย บางส่วนยังสด กินได้ คนรีบเก็บ มองเหมือนได้อาหารฟรีจากฟ้าโดยไม่เสียเงินสักรูปี นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าเกิดจากน้ำวนเหนือน้ำตื้นกลายเป็นทอร์นาโด ดูดสิ่งมีชีวิตในน้ำรวมปลา ปลาไหล กบ ขึ้นฟ้า เมื่อทอร์นาโดอ่อนลง สิ่งเหล่านั้นตกลงมา บางครั้งไกลจากจุดเริ่มต้น ไม่ใช่ครั้งเดียว ในปี สองพันสิบสอง เคยมีฝนกุ้งตกทางใต้ศรีลังกาเช่นกัน ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่แทนศรีลังกาในสายตาโลกนั่นคือชา บนเนินเขียวขจีนุวราเอลียา แคนดี้ และเอลา สร้างทัศนียภาพที่สวยที่สุดในโลก นี่คือมรดกจากลัทธิล่าอาณานิคมอังกฤษศตวรรษที่ สิบเก้า ชาศรีลังกาถือเป็นหนึ่งในที่ดีที่สุด ผู้มาเยือนแทบไม่กลับโดยไม่ชิมชาหอมเข้มข้นที่เสิร์ฟด้วยความภาคภูมิใจ โรงงานชาในพื้นที่เนินเขาเปิดทัวร์แสดงกระบวนการตั้งแต่เด็ดใบจนบรรจุส่งออก การปลูกชาจ้างงานหลายแสนคน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่เป็นคนเด็ดชา แม้อุตสาหกรรมนี้สำคัญต่อเศรษฐกิจ แต่สภาพการทำงานหนัก เงินเดือนต่ำ ผู้หญิงเหล่านี้ทำงาน สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน ในสภาพอากาศสุดขีด ไล่ตามเป้าแต่ได้เงินวันละ สองถึงห้า ดอลลาร์ แต่พวกเธอยังทำงานเพราะทางเลือกน้อย ชาศรีลังกาสะท้อนความขัดแย้งที่เจ็บปวด เป็นทั้งความภาคภูมิใจและสัญลักษณ์ความไม่เท่าเทียมที่ยังทำร้ายแรงงานเปราะบางที่สุด ทุกแก้วมีเรื่องราวของประเพณี คุณภาพและการเอารัดเอาเปรียบที่คนดื่มมักไม่คิดถึง การเฉลิมฉลองปีใหม่ในศรีลังกา อาจเปลี่ยนมุมมองว่าวัฒนธรรมต้อนรับปีใหม่อย่างไร ลืมแชมเปญและดอกไม้ไฟไปได้เลย ในศรีลังกา ทุกบ้านประดับด้วยต้นกล้วยสองต้นทั้งต้นพร้อมพวงผลหนัก เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความเจริญรุ่งเรือง ความอบอุ่นและความสุขในปีใหม่ แต่แค่นั้นยังไม่พอ ครอบครัวสร้างหอคอยมะพร้าวใหญ่ด้วยมะพร้าวพอดี หนึ่งร้อย ลูก วางหน้าบ้าน จำนวนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่วงกลมและความอุดมสมบูรณ์ในประเพณีศรีลังกา ระหว่างงาน ครอบครัวยืนเรียงแถวถือเครื่องบูชา รอขบวนแห่ถวายพระศิวะผ่านบ้าน ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของฮินดูในศรีลังกาเชื่อว่า การทุบมะพร้าวพิสูจน์ความบริสุทธิ์ทางจิตวิญญาณต่อองค์สูงสุด พวกเขาทุบมะพร้าวจริง ๆ เป็นสัญลักษณ์ความสะอาดในใจและการอุทิศตน ขนาดงานใหญ่ ชุมชนทั้งหมดร่วมกัน สร้างภาพแห่งศรัทธาและความหวังพร้อมเพรียงทั่วเกาะ เสียงมะพร้าวแตก ภาพต้นกล้วยโยกหน้าบ้าน กลิ่นอาหารดั้งเดิมที่ทำร่วมกัน สร้างประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสที่หายาก ที่น่าทึ่งคือการเฉลิมฉลองซับซ้อนนี้ยังคงมีอยู่ แม้หลายครอบครัวกำลังเผชิญความยากลำบากทางเศรษฐกิจ ลองนึกภาพชาวประมงนั่งบนไม้ค้ำที่ปักลงทะเล ถือคันเบ็ด ขณะคลื่นซัดรอบตัว นี่คือวิธีที่ครอบครัวประมงราว ห้าร้อย ครอบครัวในเขตกอ หารายได้ โดยเทคนิคที่เหมือนไม่สนหลักประสิทธิภาพสมัยใหม่ ไม้ค้ำสูงราว หก ฟุต ปักถาวรบนปะการังในน้ำตื้น ชาวประมงปีนขึ้นนั่งบนคานเล็กชื่อเปตา ติดกับเสาหลัก จับเสาด้วยมือหนึ่ง อีกมือจัดการเบ็ด มีเบ็ด ปลาที่จับได้และบุหรี่ไม่กี่มวน พวกเขานั่งเป็นชั่วโมงรอปลากัด ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าวิธีนี้เริ่มจากไหน บางคนเชื่อเพราะชาวประมงจนเกินกว่าจะซื้อเรือ บางคนว่าอาจเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า เพราะโอนทำลายประชากรปลา และทำให้ปลาหนีไปนานๆ ในขณะที่ไม้ค้ำกระทบน้อยกว่า ที่น่าสนใจคือเทคนิคโบราณนี้ยังอยู่รอดในโลกสมัยใหม่ ในทางทฤษฎี พวกเขาสามารถใช้วิธีเร็วและมีประสิทธิภาพกว่า แต่เลือกรักษาประเพณีที่ถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่น มีความสงบเมื่อเห็นพวกเขาสมดุลตัวบนไม้ค้ำ โฟกัสที่จังหวะทะเลและการเคลื่อนไหวของเชือกเบ็ด ทุกปีที่อุทยานแห่งชาติมินเนริยะศรีลังกาจัดเหตุการณ์ที่สมควรเรียกว่าการรวมตัวของช้างใหญ่ที่สุดในโลก ในฤดูแล้ง ช้างมากกว่า สามร้อย ตัวมารวมกันรอบอ่างเก็บน้ำในอุทยาน ชาวบ้านเรียก The Gathering นี่ไม่ใช่สวนสัตว์หรือสถานที่ควบคุมโดยมนุษย์ แต่เป็นช้างป่าที่เลือกมารวมกัน พวกมันมาดื่มน้ำ อาบน้ำ และกินหญ้าสดที่ขึ้นรอบแหล่งน้ำในเดือนแล้ง เหมือนงานสังคมยักษ์ของช้างที่เห็นแม่ช้างกับลูก ช้างเพศผู้หาคู่ เวลาเกิดสำคัญ พีคคือสิงหาคมกันยายน เมื่อแหล่งน้ำอื่นแห้ง ช้างเหมือนมีปฏิทินธรรมชาติ ช้างเป็นร้อยโต้ตอบในถิ่นกำเนิดโดยไม่มีสิ่งกีดขวางหรือมนุษย์แทรกแซง ให้ภาพพฤติกรรมสังคมช้างที่นักวิจัยจากหลายประเทศศึกษา ที่พิเศษคือศรีลังกามีความหนาแน่นช้างสูงที่สุดในเอเชีย แม้เกาะเล็ก ช้างเรียนรู้อยู่ร่วมกับมนุษย์ บางครั้งกลมกลืน บางครั้งขัดแย้ง The Gathering เป็นช่วงที่ช้างเป็นช้างจริง ๆ ตามสัญชาตญาณและรูปแบบสังคมพันปี สำหรับผู้มาเยือนการเห็น The Gathering มักถูกเรียกว่าประสบการณ์เปลี่ยนชีวิต ขนาด สามร้อย ตัว เสียงสื่อสารและปฏิสัมพันธ์สังคมที่ซับซ้อนทำให้เข้าใจสัตว์ป่าในแบบที่สารคดีแทนไม่ได้ งานหัตถกรรมศรีลังกาเล่าเรื่องการอยู่รอดผ่านศิลปะ ในเวิร์กช็อปครอบครัวเล็กๆ ทั่วเกาะ ช่างฝีมือหาเลี้ยงชีพด้วยการเปลี่ยนไม้เป็นของวัฒนธรรม และของที่ระลึกแต่ละชิ้น มีเรื่องราวจากประวัติศาสตร์ ตำนานและสัญลักษณ์ทางศาสนาของเกาะ หน้ากากแกะสลัก มือ พระพุทธรูปไม้ซับซ้อน และเซรามิกที่วาดอย่างประณีต เป็นทั้งแหล่งรายได้และประเพณี พวกเขาใช้วัสดุไม้ท้องถิ่น เช่น ไม้สักและไม้มะฮอกนี ย้อมสีด้วยสีย้อมธรรมชาติ ใช้เทคนิควาดที่ถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่น ฝีมือสูงมาก บางชิ้นใช้เวลาหลายสัปดาห์ งานขายในตลาดคึกคัก หรือตรงจากเวิร์กช็อปหมู่บ้านที่เห็นช่างทำงาน ราคาปกติ สองร้อย ถึง หนึ่งพัน รูปีศรีลังกา แต่ต่อราคาไม่ใช่แค่เรื่องปกติ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ต่อเก่งๆ ราคาลดได้มาก ที่น่าทึ่งคือ ช่างยังยึดอาชีพนี้ แม้แรงกดดันเศรษฐกิจผลักให้หาเงินเร็ว หลายครอบครัวทำมานานหลายชั่วอายุคน เห็นตัวเองเป็นผู้พิทักษ์มรดกวัฒนธรรม ไม่ใช่แค่ผู้ผลิต สาระสำคัญในงานแสดงความภูมิใจและความเพียรที่การผลิตจำนวนมากเลียนแบบไม่ได้ สำหรับหลายครอบครัว การขายงานหัตถกรรมเป็นรายได้หลัก เมื่อท่องเที่ยวตกต่ำช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ พวกเขาลำบาก แต่ยังสร้างงานสวย หวังว่าวันที่ดีกว่าจะกลับมา และคุณูปการทางวัฒนธรรมของพวกเขาจะได้รับการชื่นชมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก ศาสนาในศรีลังกาไม่ใช่แค่ความเชื่อส่วนตัว แต่เป็นรากฐานที่ค้ำยุนอัตลักษณ์ชาติ และให้ความมั่นคงเมื่อสถานการณ์วุ่นวาย ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรปฏิบัติพุทธศาสนาเถรวาท ซึ่งเป็นพุทธศาสนาที่เก่าแก่ที่สุด ความเชื่อนี้ซึมซาบเกือบทุกด้านชีวิตประจำวัน ประเทศมีวัดพุทธเก่าแก่ที่สุดในโลก วัดพระเขี้ยวแก้วในแคนดี้เป็นหนึ่งที่เคารพที่สุด เก็บสิ่งที่เชื่อว่าเป็นพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า เป็นจุดแสวงบุญใหญ่ของชาวพุทธทั่วโลก ความเคารพจากผู้แสวงบุญทั้งในและนอกสร้างบรรยากาศจิตวิญญาณเข้มข้น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นคืออนุราธปุระ เมืองหลวงโบราณ ที่เก็บต้นโพต้นหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เชื่อว่าอายุกว่า สองพัน ปี เติบโตจากกิ่งต้นโพต้นเดิมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ผู้แสวงบุญเดินทางไกลมานั่งใต้ร่มเฉาและทำสมาธิ ที่น่าสนใจคือคำสอนพุทธมีอิทธิพลในการตัดสินใจ แม้เศรษฐกิจลำบาก แนวคิดอนิจจังและทุกข์ ซึ่งเป็นแก่นคำสอนช่วยคนเผชิญกับความไม่แน่นอนและความสูญเสีย เมื่อประเทศล้มละลาย หลายคนในศรีลังกาได้พลังจากศรัทธา ไม่ใช่จมดิ่งในความสิ้นหวัง การผสมผสานพุทธกับวัฒนธรรมศรีลังกา เกินกว่าการไปวัดและพิธี มันมีผลต่อศิลปะ วรรณกรรม ความสัมพันธ์สังคม แม้แต่การทำธุรกิจ รากฐานจิตวิญญาณลึกนี้ให้ความมั่นคงและอัตลักษณ์ที่ยากจะสั่นคลอนจากวิกฤตเศรษฐกิจหรือการเมืองภายนอก แม้ความยากจน ความไม่มั่นคงทางการเมือง และการล่มสลายเศรษฐกิจยังเกิดขึ้น ประเพณีวัฒนธรรมสิงหละยังคงอยู่แข็งแกร่ง ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นด้วยความภูมิใจ และความจงรักภักดีที่ไม่สั่นคลอน ประเพณีเหล่านี้ให้พลัง อัตลักษณ์ และความหวังเมื่อทุกอย่างไม่แน่นอน การเต้นแคนเดียนเป็นหนึ่งในการแสดงออกทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นที่สุด มาจากเมืองหลวงโบราณแคนดี้ การเต้นนี้แสดงการเคลื่อนไหว พลัง และกายกรรมที่เคยแสดงเฉพาะในวังสำหรับกษัตริย์สิงหละ ปัจจุบันแสดงในพิธีทางศาสนา การเฉลิมฉลองวัฒนธรรม และเทศกาลท่องเที่ยว แต่ทักษะและความทุ่มเทยังเหมือนเดิม เทศกาลเวสักเป็นการเฉลิมฉลองสำคัญที่สุดในปฏิทินพุทธ รำลึกวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ซึ่งเชื่อว่าเกิดวันเดียวกัน ถนนกลายเป็นทะเลโคมไฟสี วัดพุทธต้อนรับผู้คนนับพันสำหรับพิธี สวดมนต์ และเครื่องบูชาทางจิตวิญญาณ ที่น่าทึ่งคือการเฉลิมฉลองนี้ยังคงเข้มข้นแม้เศรษฐกิจลำบาก ครอบครัวใช้เงินส่วนใหญ่จากรายได้จำกัดไปกับโคมไฟ ของตกแต่ง และเครื่องบูชา เพราะการรักษาประเพณีวัฒนธรรมให้ความหมาย และความต่อเนื่องที่เกินกว่าความยากลำบากทางวัตถุ การเตรียมเทศกาลเหล่านี้เกี่ยวข้องทั้งชุมชน เด็กเรียนเพลงและเต้นรำดั้งเดิม ผู้ใหญ่เตรียมอาหารพิเศษ ผู้เฒ่าผู้ใหญ่เล่าเรื่องเชื่อมโยงการเฉลิมฉลองวันนี้กับมรดกหลายศตวรรษ การมีส่วนร่วมสร้างพันธะสังคมที่ช่วยชุมชนอยู่รอดในยามยาก สถานที่ท่องเที่ยวศรีลังกาเสนอมากกว่าทิวทัศน์สวยงาม สถานที่เหล่านี้เก็บเรื่องราวประวัติศาสตร์ จิตวิญญาณ และความอดทนที่นักท่องเที่ยวมักไม่เข้าใจเต็มที่ ชายฝั่งใต้มีเมืองน่ารักเช่นกอลเล่ ที่ป้อมปราการโบราณกลายเป็นมรดกโลกยูเนสโก ชายหาดมีริซาและอูนาวัทุนาเหมาะผ่อนคลายและดูวาฬ แต่สะท้อนชุมชนที่พึ่งพารายได้ท่องเที่ยว ซึ่งเคยหายไปช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ ชายฝั่งตะวันออก ทรินโคมาลี นำเสนอชายหาดยังบริสุทธิ์ คู่กับวัดฮินดูและป้อมปราการโบราณ ที่บันทึกการผสมผสานวัฒนธรรมและความขัดแย้งหลายศตวรรษ แต่ละอาคารเล่าเรื่องอิทธิพลจากอารยธรรมที่เคยแวะเวียนเกาะ กลุ่มถ้ำวัดดัมบุลล่า ห่างจากโคลัมโบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร เป็นระบบถ้ำวัดใหญ่และได้รับการดูแลดีที่สุดในศรีลังกา ถ้ำแกะสลักตรงในหินภูเขา มีภาพวาดและพระพุทธรูปน่าประทับใจ สร้างบรรยากาศสงบและจิตวิญญาณ งานศิลปะมาจากยุคประวัติศาสตร์ต่างๆ แสดงการพัฒนาสไตล์ศิลปะ โดยไม่เสียความหมายทางศาสนา อดัมส์พีคนำเสนอตัวอย่างน่าสนใจที่สุดของความหลากหลายทางศาสนาในศรีลังกา บนยอดเขามีรอยเท้าที่ศาสนาต่างๆ เชื่อมโยงกับบุคคลศักดิ์สิทธิ์ของตน ชาวพุทธเชื่อเป็นของพระพุทธ ฮินดูเชื่อเป็นของพระศิวะ ขณะที่คริสเตียนและมุสลิมเชื่อเป็นของอาดัม การเคารพร่วมกันสร้างสถานที่จิตวิญญาณที่ไม่เหมือนใคร ที่ความเชื่อต่างๆ อยู่ร่วมกันอย่างสงบ ศรีลังกายังเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกอัญมณีใหญ่ที่สุดในโลก รวมซัฟไฟร์และรูบี้ รัตนปุระหรือเมืองอัญมณี รักษาประเพณีเหมืองยาวนาน นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมเหมืองทำงาน เรียนกระบวนการ และซื้อเครื่องประดับทำมือด้วยอัญมณีที่มีชื่อเสียงระดับโลก จากความบริสุทธิ์และประกาย ประสบการณ์เดินทางไม่กี่อย่างเทียบได้กับการนั่งรถไฟผ่านภูเขากลางศรีลังกา เส้นทางระหว่างแคนดี้และเอลล่า มักยกย่องว่าเป็นการเดินทางรถไฟที่สวยที่สุดในโลก แค่หนินออกหน้าต่างก็พออธิบายเหตุผล ทัศนียภาพเปลี่ยนไม่หยุด ไร่ชาเขียวมรกต ป่าเขียวขจี น้ำตกซ่อนตัว และเมืองเล็กที่เหมือนหยุดนิ่งในเวลา โบกี้รถไฟเก่า มรดกโครงสร้างพื้นฐานล่าทนนิคนีอังกฤษ เคลื่อนช้าๆ ข้ามสะพานแคบและอุโมงค์แกะสลักมือ ให้เวลาผู้โดยสารเพลิดเพลินทุกโค้งของการเดินทาง ภาพคนนั่งที่ประตูเปิด ขายาวห้อยกลางอากาศเป็นเรื่องปกติ พวกเขายิ้มเมื่อลมภูเขาพัดความร้อนและบาระในใจ ประสบการณ์นี้เหมือนฉากในหนัง เหมือนข้ามโปสการ์ดที่มีชีวิตเปลี่ยนทุกไม่กี่นาที แต่การเดินทางสวยงามนี้มีความหมายลึกซึ้งกว่าสำหรับชาวท้องถิ่น เส้นทางรถไฟไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นตัวเชื่อมสำคัญระหว่างชุมชนภูเขาที่โดดเดี่ยวกับโลกภายนอก สำหรับหลายคน รถไฟคือทางเดียวเข้าถึงตลาด การรักษาพยาบาล และการศึกษาในเมืองใหญ่ โบกี้รถไฟเต็มไปด้วยชาวบ้านนำของต่างๆ ตั้งแต่ผักจนอสัตแป้ง สร้างตลาดเคลื่อนที่ที่การสนทนา การค้าขาย และมิตรภาพเติบโตตลอดทาง นักท่องเที่ยวมักแบ่งที่นั่งและเรื่องราวกับชาวนา นักศึกษา และครอบครัวที่ใช้รถไฟนี้เป็นเส้นทางชีวิต การเดินทางรถไฟในศรีลังกาเป็นการเดินทางผ่านภูมิทัศน์น่าตื่นเต้น พร้อมหน้าต่างสู่การปรับตัวและการอยู่รอดของสังคม ในสภาพภูมิศาสตร์และเศรษฐกิจที่ท้าทาย เป็นการผสมของความคิดถึงอดีต และภาพจริงของชีวิตเกาะในปัจจุบัน
นี่คือ สิบห้า ข้อเท็จจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับชีวิตจริงในศรีลังกาปัจจุบัน ที่แสดงให้เห็นว่าประเทศนี้ซับซ้อนและน่าสนใจกว่าภาพในโบรชัวร์ท่องเที่ยวมาก ฉันอยากรู้จริง ๆ ว่าคุณมีปฏิกิริยาอย่างไรกับข้อเท็จจริงเหล่านี้ ส่วนไหนที่ทำให้คุณตกใจที่สุด พิธีเดินบนไฟ ฝนตกปลา หรือวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ยินแบบเต็มๆ แชร์ความเห็นในคอมเมนต์นะครับ เราชอบอ่านเรื่องราวจากคุณเสมอ และอย่าลืมกดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเจอกันในวิดีโอถัดไป ขอบคุณที่สละเวลามากับเราวันนี้ หวังว่าคุณจะเพลิดเพลิน การสนับสนุนของคุณมีความหมายมากสำหรับเรา ขอให้คุณโชคดีเสมอ ขอบคุณที่ดู ถ้าวิดีโอนี้สนุกหรือมีประโยชน์ อย่าลืมไลค์ ติดตาม และเปิดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ สวัสดี หรือเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า